มันเป็นทางขึ้นยมกปาฏิหาริย์ สถานที่เสด็จขึ้นไปบนสรวงสวรรค์ของพุทธเจ้า ก็เป็นที่สำคัญที่ทำปาฏิหาริย์พุทธองค์ ขึ้นก็ไม่เหนื่อยมากนัก แต่ว่าก็พอได้ออกกำลังกาย เพราะก็ทางขึ้นลำบากนิดหน่อย เดี๋ยวก็ไม่มีปัญหาอะไร ที่อากาศดี ที่ยมกปาฏิหาริย์ อากาศเย็นสบาย เป็นที่ เกิด ความสวยงาม พระอาทิตย์เริ่มทำงาน เอาคือบอกมาปลุกเสกล่ะ หม่องนี้ปลุกเสกขึ้นเลยเด้ ยมกปาฏิหาริย์เนี่ย อีหลี อีหลีแล้ว
จริง
นี่แหละปลุกเสก นี่แหละปลุกเสก สุดยอดเลยนี่
เพิ่นบ่ลงครับ เพิ่นบ่ลงอยู่ที่ว่าไง
ปลุกเสกเองแล้วเจ้า เออ เสกเองเลย
เอาขึ้นทางใดครับ ขึ้นทางยมกปาฏิหาริย์ มันเหยียบขึ้นทางไหน
เออ
โอ้ บ่กล้าขึ้นแล้วค่ะ
ฮะ
สั้น
เอา แต่ก่อนเราขึ้นได้นี่ได้เหรอ
แน่นอน
เออ
ลงนี่เป็นตามื่น